ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ
ตะวันบรรจบจันทรา ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันก็เหมือนดอกไม้กับผึ้ง ปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล สถานที่มีผู้ชายเยอะที่สุด นี่แหละเจอแล้ว โอ้ย คืนนี้ฉันต้องไปที่นั่น จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก จุ๊บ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  เอ๊ะ นั่นเขาจูบกันเหรอ ใช่ไหม วิ อย่ามองฉันนะ อ้อย เอ๊ะ เขาเห็นผมแล้ว
ไม่กี่วันก่อน
ไหน ฮะ หญิงหยาง ครับ เธอรู้สึกหมดเรี่ยวแรงมาสักพักแล้วใช่ไหม จู่ๆก็เป็นลมพับไปทั้งที่รู้สึกหนาวสั่นและเวียนหัว แต่หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันพูดถูกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ตอนที่เธอเดินผ่านประตูบานนั้น เมื่อเข้าเมื่อกี้ ฉันสัมผัสถึงพลังหยินเต็มไปหมด จนฉันคิดว่ามันไม่ใช่เป็นคนเสียอีก
รุนแรงยิ่งกว่าผีทั่วไปด้วยซ้ำ
ดูดีๆ หน้าตาก็หล่อเหลาดีนะ แต่พลังบดบังหมดเลย เนี่ยสิ เฮ้ย ผมเพิ่งเคยได้ยินคนที่มาชมผมหล่อครั้งแรกเลยครับ ตั้งแต่เกิดมาฉันก็เพิ่งเคยรู้สึกถึงพลังหยินขนาดนี้จากคนเป็นครั้งแรกเลยนะ พลังหยินมหาศาลกำลังกดทับร่างกายของเธออยู่ ทำให้พลังไหลเวียนได้ไม่ค่อยคล่องนัก ฉะนั้นเธอจึงเติบโตได้ไม่เต็มที่ แถมยังกินไม่ค่อยลง และก็ท้องอืด ได้แต่ปวดออดๆแอดแอดเป็นลมเป็นแล้งอยู่ทุกวันไงเล่า ครับ ใช่เลยครับ
ที่นี่
แม่นเอาเรื่องจริงๆ ตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแม่สองคนใช่ไหม รีบแยกกันอยู่ซะ ไม่ว่าจะแม่หรือใครก็ตาม ถ้าตอนนี้เธออยู่ใกล้ผู้หญิงแล้วก็ชะตาขาดแน่ ถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เธอจะอายุสั้นก็ได้ ครับ จะตายเหรอ ฉันเนี่ยนะ แต่มันมีอยู่หนึ่งวิธี คิดซะว่าโชคดีที่เธอมาหาฉันแล้วกัน สวรรค์ยังช่วยเธออยู่ ฮ่าฮ่า ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกนะ <laughs> แล้ววิธีที่ว่าคืออะไรเหรอครับ นี่ หืม เธอก็ต้องแสดงให้เห็นความทุ่มเทไม่ใช่หรือไง ความทุ่มเทน่ะ เงิน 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 อ๋อ ไม่ทราบว่ารับโอนไหมครับ เอ้านี่ สแกนเลย ความทุ่มเทยังไม่ค่อยพอนัก แต่ยังไงนี่ก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายก่อนอื่นก็มาลองกันประมาณนี้แล้วกัน เมื่อกี้ฉันพูดว่าไงนะ ตอนนี้ร่างกายของเธอถูกปิดกั้นด้วยพลังหยินใช่ไหม โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์จะมีทั้งพลังหยินแล้วก็พลังหยาง ฉะนั้นเธอจึงต้องปรับสมดุลนี้ให้ได้ นั่นแปลว่าเธอต้องการอะไรล่ะ พลังหยาง ถูกต้องไม่ใช่คนโง่เบาปัญญาสินะ ฮ่าฮ่าแล้วผมจะต้องเติมพลังหยางยังไงหรอครับชายหนุ่ม ฮะชายหนุ่ม มันจะต้องมีชายหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยพลังหยางจนลำบากพอๆกับเธอที่เต็มไปด้วยพลังหยินอยู่แน่ๆไหนดูสิ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่สิ ใกล้เลยแหละ ขอแค่เธอมีความพยายาม เธอก็จะเจอเขาจนได้อย่างแน่นอนฉันจะเขียนเครื่องรางที่ช่วยให้พบไอ้นี่เอาไว้ ตามชายหนุ่มคนนั้นซะ เธอจะรู้สึกได้เอง พึบ ตอนนี้เวลาทุกนาทีมีค่า รีบไป มีความสัมพันธ์ให้ได้สักครั้งภายในเร็ววัน มันจะเป็นการดีที่สุด ท่านเทพธิดา อย่ามาชวนคุยตอนเขียนเครื่องรางสิไอ้หนุ่มนี่ แต่ว่าท่านยังไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าเชื่อมสัมพันธ์ยังไงอะครับ แล้วก็ที่ว่ามีความสัมพันธ์นี่มันคือแบบไหนอะอ๋อ ไอ้โง่เง่าเบาปัญญาจริงด้วยแฮะ ฮัลโหลครับแม่ครับ ตอนนี้ผมออกจากธิดาพยากรณ์แล้วครับ ครั้งนี้น่าจะของแท้จริงๆครับ เฮ้ยจริงสิ จะว่าไปก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนั้นเลยแฮะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่างไรเสีย ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามที่มันควรเป็นอยู่แล้ว
โอเคค่ะ วันนี้โปเนียก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ